ก็ กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ChaiZa Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอใน คลิปบอนไซอย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้นะครับ <coughs> ผมก็เพิ่งหัดทำนะครับ พอดีผมไป เ เห็นคลิปอย่างที่บอกแหละ คืออันดับแรกเลยก็คือน้องที่บริษัทครับแนะนำว่าต้นไมยราพเขาก็ปลูกกันนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นไม้นิยมไม้กระแสอะไรนี่แหละนะครับ ผมก็เลยไปหาไมยราพมาปลูกนะครับนะ <laughs> มาปลูกได้สักพักนึงนะครับ นี่ครับต้นที่ผมปลูกไว้นะฮะจะให้ดูนะครับ นี่ เป็นไมยราพ มันก็ไม่สวยครับ แต่มันรอดแค่ต้นเดียวนะครับ กิ่งก้านสาขาก็เป็นประมาณนี้นะ ผมจะมาลองทำเป็นบอนไซดูนะฮะ ว่ามันจะ สำเร็จไหมนะฮะมันจะตายไหมมันจะสวยไหมนะครับ ผมว่าจะทำเป็นอะไรนะทรงตกกระถางอย่างที่เขาบอกกันนะฮะ ทำไม กล้องผมมันแสงวูบวาบอย่างนี้ ปรับแสงไงช่างมัน เพิ่มแสงไว้โอเคนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นไมยราพนะครับ ส่วนต้นที่ผมลองดัดดูแล้วนะ <laughs> ถ้าทำถูกผิดยังไง คนที่รู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ผมก็ดูช่องบอนไซของครูชัยยงหรือเปล่า น่าจะของครูชัยยงนะ นั่นแหละครับ <laughs> ก็ดู วิธีนี้ผมก็ ทำไว้แล้วต้นหนึ่งก็คือต้นมะยมนะครับ เป็นทรงนี้นะครับเขาเรียกทรงตกกระถางหรือเปล่านะครับนะ ดูผมเข้าลวด <laughs> ดูลวดยังใหญ่นะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ลวดอะไรยังไง ผมก็ดัดไปตามที่ผมแบบ นึกได้นะครับ โชคดีที่มันไม่หักนะครับ ไม้มะยม นะ ที่ผมอยากทำไม้มะยมเพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นไม้มงคลนะครับนะ ที่บ้านควรจะปลูกอะไรอย่างงี้ ผมก็เลยไปหาซื้อต้นมะยมมา ต้นละห้าสิบบาท พอซื้อมาผมก็ดัดเลยนะครับ วันนั้นซื้อมาวันนั้นดัดวันนั้นเลยนะครับ ดัดได้ประมาณ สองสาม วันละ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้ดู ลวดผม <laughs> อย่างใหญ่นะครับ ดูปลายลวดนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ท่านที่แบบรู้นะครับ ก็ช่วยแนะนำผมหน่อยครับว่าผมทำถูกไหมผิดไหมอะไรยังไงนะครับ ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ลวดพันต้นไม้ <laughs> หรือว่าต้นไม้พันลวดนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ มาที่นี้มาดูผมจะ ดัดต้น ไมยราพกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ถูกผิดไม่ว่าผมนะครับ ผมแบบทำไปตามจินตนาการตามที่ผมแบบ ทำได้ประมาณนั้นแหละครับ มาดูอุปกรณ์ ทำไมแสงมันตกๆอ่ะ มันล็อกแสงไม่ได้เหรอ ล็อกได้ได้ไหม น่าจะประมาณนี้นะมั้ง ได้แค่นี้นะครับนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง การถ่ายวิดีโอเท่าไหร่ ผมก็มีลวดอันนี้เบอร์ เบอร์อะไรวะ เบอร์ สองจุดห้า อันนี้เบอร์สองครับ ผม ไปจับดูมันอ่อนๆน่ะ ไม่รู้มันใหญ่ไปหรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมว่ามันก็น่าจะใหญ่แหละ นะครับ ลอง ลองดูนะครับ อุปกรณ์ผมก็จะอนาถาหน่อยนะครับ นี่ <laughs> ลองทำนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ปรับกล้องใหม่ กล้องร้อนจัง น่าจะประมาณนี้ ผมเห็นว่ารากมันแบบที่ผมปลูกใส่นี้แบบ มันจะได้เห็นรากมันนะครับ เนี่ยรากมันแบบ เยอะแล้วอ่ะ ผมเลยกล้ามาทำมัน ตอนแรกก็ชั่งใจอยู่พักนึงแหละกลัวมันตาย แต่ก็ต้องแบบทำอยากทำนะครับ ปลายลวดผมอยู่ไหนวะเนี่ย อุปกรณ์ผมก็มีแค่นี้นะครับ กรรไกรอันละยี่สิบบาทกับลวด ไม่มีคงไม่มีครีมเหมือนเขา ดูก่อนว่ามันจะรุ่งหรือมันจะรุ่งริ่งครับ ผมจะทำเป็นทรงไงดีวะ อันนี้จะไว้ดีไหมวะเนี่ย ลองดู เข้าลวดถูกผิดยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> อยากอยากลองทำดูนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม work ไหม ผมจะให้มันลง ประมาณนี้นะมั้ง ปักเลยแล้วกัน บอนไซจำเป็นนะครับ สไตล์ ChaiZa Channel นะครับ เพิ่ง ทำไมปักยากจัง ไม่ใช่ผมปักโดนลากมาแล้วเหรอเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาลวดวันนี้เสร็จตายเลยแย่เลยนะ เขาเขาม้วนไปด้านไหน มันพันด้านไหนก็ได้ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่า ตามถนัดเลยแล้วกัน พยายามอย่าให้มันรัดอันนี้แน่นก็พอ กิ่งนี้เหมือนจะหักแล้วนะฮะ มันหักมาตั้งแต่ต้นแล้ว ตั้งแต่เอามาแล้วนะครับ ดีนะที่มันยังรอด ผมว่าผมตัดลวดยาวไปหรือเปล่า ลวดผมเบอร์ใหญ่มาก ลวดเหลือผมก็จะไม่ตัดผมเสียดาย แข็งเหมือนกันนะเนี่ย จับดูตอนไปซื้อมันอ่อนๆอ่ะ แต่พอมา เข้ากับกิ่งเล็กอย่างนี้มัน แข็งมากเลย ลวด อุ๊ย โดนใบแล้ว เอ้า ไม่เป็นไร แค่ใบเดียว อาจจะประมาณนี้ก่อน เฮ้ย รากขาดนะครับ มันมีรากตรงนี้ด้วยอะ ดัดลงไปเลยนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเกะกะ ไม่ ทรงตกกระถางกระถางผมก็จะประมาณนี้นะครับ กิ่งนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปซื้อลวดเล็กมา อันนี้ผมจะเข้าไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปซื้อลวดเล็กมาเข้าอีกทีหนึ่ง ผมจะเอาเฉพาะกิ่งหลักก่อนนะครับ <coughs> ผมจะเข้าเฉพาะกิ่งหลักแล้วก่อน กิ่งหลักของผมก็ตามจินตนาการ <laughs> อันไหนก็เรียกกิ่งหลักกิ่งรองผมก็ไม่ทราบกันนะครับ ปลูกมาตั้งนาน จะตายก็วันนี้แหละดูสภาพแล้วเนี่ย ลวดแข็งมาก ดูลวดใหญ่กว่ากิ่งนะครับผม จับที่ลวด ค่อยพันไป ตามจริงผมตั้งใจซื้อมาดัดไอ้ต้นมะยมลวด ไหนๆก็ไหนๆแล้วดัดอันนี้ด้วยเลยแล้วกัน นี่นะครับ ดัดลงมา ดัดลงมาตามใจชอบ น้ำทิ่ม กิ่งนี้ผมก็จะเอาลงมาเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ผมว่าผมรอไปซื้อลวดเล็กแล้วกันแล้วกัน ผมทำเป็นแบบ ให้มันเป็นสามชั้นนะครับ กิ่งนี้ก็ขึ้นข้างบน ประมาณนี้ก่อนนะครับ น้ำแข็งเอาการเหมือนกันนะไมยราพ กิ่งนี้นี่ต้องระวังเลย มันมันเพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ เหมือนยอดแตกตรงนี้ใหม่ กลัวมันหักจัง อุ๊ย อะไรดังแก๊ะแก๊ะ ลวดมันแข็ง จะดัดมาทางนี้ หล่นน้ำ ผมก็จะให้มันไปแบบลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้มันงอไม่สวยเลย รอดไหมเนาะกิ่งนี้ เดี๋ยวผมค่อยไปซื้อลวดเล็กมาอีกทีนะครับ ก็เหลือหนึ่ง สอง สาม ก็เหลือ กิ่งนี้ กิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับที่ผมยังไม่ดัดนะครับ อันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำเป็นทรงประมาณนี้กิ่งผมจะเก็บไว้หมดเลย ผมทำ คือผมไม่รู้ว่าเขาดัดทรงไหนเป็นอะไรยังไง ผมก็จะดัดตาม ที่ผมอยากให้มันเป็นแล้วกันนะครับ <laughs> ผมแบบไม่รู้ว่าบอนไซเขาต้องดัดอะไรยังไงแบบกิ่งมันต้องควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็จะ ดัดตามที่ผมชอบไปก่อนแล้วกันครับผม ผมชอบแบบไหนผมก็จะดัดไปแบบนั้นนะครับ เผลอๆกิ่งนี้ผมอาจจะตัดทิ้งก็ได้ ไม่งั้นผมก็เอามันลงมา น่าจะเอามันลงมานะเดี๋ยวเบื้องต้นผม ตัด ขอบกระถางผมหน่อย เพราะว่าขอบกระถางผมมันไปทิ่มกับกิ่ง กลัวมันหักมันตาย เขาบอกไมยราพ ตายยาก ปลูกก็ยากเช่นกันครับผม <laughs> นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะให้มันตกกระถางประมาณนี้ ส่งให้มันเป็นแบบญี่ปุ่นเกาหลี ที่ผมเห็นในรูปใน Google นะครับผม นี่ประมาณนี้ อันนี้ผมก็จะทำเป็นต้นขึ้นไป อันนี้ผมก็จะชี้ให้มันเป็นแบบสามชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม อันนี้อาจจะเป็นฉีกแนวสี่มาทางนี้เลย แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นมันเขาเล่นเขา ในคลิป ถ้ามันไปทางไหนก็ให้มันไปทางนั้นเลย ผมดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมแบบทำตามที่ผมชอบแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต้นมะยมผมก็ ประมาณนี้นะครับ ต้นมะยมผมกะจะให้มันแตกตรงนี้ แล้วผมก็จะทำมาเป็น ดัดให้มันเป็นชั้นตรงนี้ อันนี้ก็ปล่อยไปชั้นนี้ อันนี้ขึ้นไปเป็นชั้นนี้ โอ้โห ต้นมะยมนี่ต้องสงสัยต้องใช้เวลาหน่อย แต่ไมยราพนี่น่าจะโตเร็วอยู่มั้ง ครับผม นี่ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชนะครับ มันก็คือวัชพืชนั่นแหละ แต่สรรพคุณมันก็มีนะฮะ ผมลอง search ใน Google ดูนะครับ มันก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะครับ เป็นยาแก้เบาหวานอะไรประมาณนี้ละมั้ง เอาต้นมัน ไปหั่นชิ้นๆตากแดดนะครับ แล้วก็มาต้มกินเป็นน้ำชานะครับ ต้มกินเหมือนชานะครับ มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะครับ ผมไมยราพ ไม่ธรรมดานะครับ ดูไปดูมาก็เหมือนจะสวยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไปตลาดต้นไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อลวดเล็กมาเพิ่ม เอามาไว้ดัดกิ่งเล็กๆพวกมันพวกพวกนี้นะครับ หวังว่า ผมเข้าลวดใหญ่ขนาดนี้ ไมยราพผมคงไม่ตาย <laughs> ต้องมาลุ้นกันเหมือนกันนะพอกว่าผมจะปลูกติดนี่ผมก็ลุ้นอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปขุดมาแล้วมีตุ้มดิน อย่างที่คลิปอาจารย์ชัยยงเขาบอก ถ้าจะขุดมาแล้วมันติดง่ายก็คือเอาแบบ ขุดมาทั้งดินนะครับ เขาเรียกตุ้มดินเนาะ แล้วก็มัดให้แน่น แล้วก็นำมาปลูก แต่ผมไปถอนมาเลยฮะ ไปถอนมาดีนะมันยังรอดนะครับ ไปถอนมาสองรอบ ก็คือแยกแล้วก็ได้ประมาณ สิบ ประมาณสิบ สิบกอแบบเนี้ย สิบกิ่ง แล้วผมก็มาปลูกชำ มันก็รอดมาแค่ต้นเดียว <laughs> นะครับ นี่ครับบาดแผลยังมีอยู่เลยนะครับ ที่แบบ ไปเอาไมยราพนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีการอัปเดตยังไง หรือว่า ไมยราพผมมันจะรอดหรือไม่รอดยังไง เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง หรือว่าผมจะไปหาต้นอะไรมาทำอีกนะครับ ไม่แน่วันนี้ผมไปตลาดต้นไม้ ผมอาจจะหาซื้อต้นไม้มาทำเพิ่มก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อมีความคืบหน้าไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ChaiZa Channel ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Okay. Yeah.